อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกวัน ครับน็อตขาดนะครับน็อตขาด น็อตขันฝาวาล์วของ Scoopy
CYmoto มือดำทำเอง
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกวัน ครับวันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วสิ่งที่เราไม่คาดฝัน ก็มักจะเกิดขึ้นเสมอ ในวงการช่าง อันนี้ น็อตตัวนี้เลยครับตัวดีครับ น็อต ขัน ฝาครอบวาล์วของพวก Scoopy หรือว่าเวฟ 110i นะครับ ลักษณะของเต็มๆของมันคือแบบนี้นะครับตัวนี้ชอบขาดครับ เพราะว่าเนี่ยครับตัวขันข้างบนเนี่ยนะครับขันด้วยประแจเบอร์10นะ แต่ว่าน็อตมันเป็นน็อตแค่6มิลนะครับหรือว่าน็อตเบอร์10ครับ ทีนี้ถ้าใช้แรงมาก เกินไปนิดนึงเนี่ยก็ขาดได้ต้องระมัดระวังมากครับตัวนี้แต่ตัวนี้มันขาดแล้วนะครับ แต่ว่าโอเคขาดแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ครับอาจจะ โดนอัดมาหลายๆทีที่อื่นนะครับแล้วก็เราโชคร้ายมาขาด ตรงตอนที่เราทำงานพอดีนะครับ ขาดแล้วก็ไม่เป็นไรก็แก้ไขกันไปนะครับทีนี้วิธีการที่จะแก้ไขนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันกันครับน้องๆนะ ตอนที่ขาดนะครับมันขาดมิดลงไปเลยนะ นี่ครับ มันขาดมิดคารูลงไปในนี้เลย ขาดมิดลงไปในนี้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการแก้ไขของเรานะครับก็คือเราก็ นะจะเห็นนะครับว่า มันขาดอยู่ที่ตอตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะด้านล่างนี่ครับ เนี่ยตรงนั้นนะครับ เราก็ค่อยๆเชื่อมนะครับเชื่อมแตะแตะแตะแต้ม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 ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดจนมันยาวนะครับ เชื่อมกันมาจนถึงมันยาวขึ้นมายาวขึ้นมาแล้วเราก็ ใช้น็อตตัวเมียนะครับ ใช้น็อตตัวเมียนะครับ ทำยังไงครับ นี่ นะครับน็อตตัวเมียสวมลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมน็อตตัวเมีย กับน็อต ตัวผู้ที่เราพอกเกลียวให้มันยาวขึ้นมาเนี่ยครับเชื่อมติดขึ้นไปแล้วก็ ขันทีนี้ใช้ประแจขันนะครับจนกว่าจะได้ สำเร็จนะครับ นี่ครับเราใช้น็อตไปหลายตัวครับ เนี่ย ตอนแรกใช้ตัวนี้ครับ เนี่ยขันขึ้นมาได้นิดนึงขาด ก็ต้องใช้ตัวใหม่เชื่อมพอกขึ้นมาขันอีกทีหนึ่ง มาสำเร็จอีกทีก็ใช้น็อตไป3ตัว นี่ครับ ก็ทำสำเร็จแล้ว อันนี้ก่อนที่จะเชื่อมเนี่ยเราใช้วิธีเจาะ ถอนเกลียวนะครับใช้เครื่องถอนเกลียวที่มีขายไอ้ สว่านถอนเกลียวนะครับที่มีขายอยู่ทั่วไปแล้วมันไม่ออกครับตัวนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันแข็งมากๆนะครับหรือว่า เกลียวมันติดจริงๆเนี่ยมันเอาไม่ออกครับมันต้องใช้วิธีเชื่อมออกอย่างนี้ครับ เพราะว่าเวลาเชื่อมเนี่ยมันจะเกิดความร้อนด้วยครับและความร้อนของเหล็กกับมีเนียมเนี่ย เวลาเกิดความร้อนนะครับมันจะขยายตัวทำให้ ขันน็อตออกได้ง่ายครับถ้ามันเป็นวัสดุคนละแบบกันนะครับ โอเค ครับ เนี่ยวันนี้ก็ ใช้เวลาไป รวม2 ชั่วโมงนะครับ นี่กับน็อตตัวนี้นะครับ ก็ฝากน้องๆนะครับ เพื่อนๆไว้นะครับ ขันน็อตตัวนี้เนี่ย ระวังไว้มากนะครับพอตึงมือแล้วก็หยุดนะครับ อย่าไปต่อครับ เพราะเราขันโดย เนี่ยตัวน็อตเจ้าตัวใหญ่ๆตรงนี้แล้วมันยาวนะครับ ขันออกแรงนิดเดียวเนี่ยมันผ่อนแรงครับ ขันนิดเดียวเนี่ยมันจริงๆมันเป็นการใช้แรงกระทำกับน็อตเนี่ยมันเยอะแล้ว และขาดกันบ่อยหลายตัวแล้ว โอเคครับก็จบคลิปเท่านี้นะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่าง ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับ ถูกใจกดไลค์ Subscribe แชร์ได้ครับผม